ค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มจะมาทำถั่วแปบนะคะ เป็นขนมจานโปรดที่แหม่มชอบมากเลยเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ตั้งลังถึงนะคะแล้วก็เอาถั่วเนี่ยนะคะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ อันนี้นะคะถ้ามีเวลาก็แช่ข้ามคืน ถ้าไม่มีเวลาก็แช่6 ชั่วโมงหรือถ้า ไม่มีเวลาจริงๆ แช่น้ำอุ่นนะคะไว้สัก3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะแช่น้ำอุ่นไว้สัก3 ชั่วโมงนะ ล้างให้สะอาดนะคะอันนี้แหม่มล้างมาต้อง4 รอบนะคะแล้วก็เลือกเมล็ดที่เสียนะคะทิ้งไปนะคะ เอาเฉพาะเมล็ดที่สวยๆแบบนี้ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยมันหน่อยให้มันกระจายเท่าๆกันมันจะได้ สุกเท่าๆกันแบบนี้นะคะก็ ห่อไปผ้าขาวบางผ้าขาวบางเนี่ยแหม่มชุบน้ำแล้วนะคะ ผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาดๆแบบนี้ แล้วก็ จะนึ่งปิดฝานะคะแล้วก็นึ่งต่อไปสักประมาณ30 นาทีค่ะ เดี๋ยว30 นาทีมาดูกันแล้วเดี๋ยวแหม่มจะพาไปนวดแป้งค่ะ ดูนะคะนี่ก็คือถั่วที่เรานึ่งแล้วนะคะ30 นาทีนะคะก็จะ ออกมาสุกแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ นี่ก็นึ่งแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมกันนะคะแหม่มก็จะใส่เกลือนะคะนี่แหม่มจะโรยเกลือไปนิดหน่อยนะคะ ให้เขามีความเค็มนะคะปลาแรมปลาแรม นี่ก็ผสมเขาไว้แบบนี้ ค่ะ อุ้ยแหม่มทำกระป๋องเดียวเองนะคะไอกระป๋องที่เรา ตักข้าวหุงอะค่ะไอกระป๋องเล็กๆแบบนั้นน่ะนี่ก็จะได้ถั่วมา เยอะเลย โอเคค่ะแล้วแหม่มก็จะพักไว้นะคะ หาอะไรปิดฝาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปทำเอาแป้งไปต้มกันค่ะ ก็มานวดแป้งกันนะคะแหม่มก็จะใช้นี่นะคะแป้งข้าวเหนียวอันนี้ของไทยนะคะถ้าเป็นของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะแป้งข้าวเหนียวนะคะ แบบนี้เสร็จปุ๊บก็เอาแป้งใส่กระมังนะคะเสร็จแล้วก็ ค่อยๆเทน้ำลงไปค่ะ อันนี้แหม่มใช้น้ำดอกอัญชันนะคะเพราะว่าแหม่มจะอยากทำเป็นสีๆ แล้วเราก็จะค่อยๆนวดไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ ค่อยๆใส่ไปแล้วก็นวดนวด ถ้าใครชอบหลายๆสีก็ถ้าสีแดงก็ใช้น้ำเฮรูบอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ สีเขียวก็จากใบเตยสีเหลืองก็จากฟักทอง แล้วแต่นะคะว่าเราจะ อยากทำสีอะไร นี่ วันนี้แหม่มจะทำจากน้ำดอกอัญชันเนี่ยแหละแล้วก็จะทำจากน้ำแดงนะคะ เห็นไหมคะ นวด นวด นวดให้มันพอปั้นได้อะค่ะ แหม่มก็ไม่รู้นะว่ามันใส่น้ำเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเรานวดไปเราจะรู้เองนะคะว่าความเหนียวมันพอดีไหม มันเหลวไปน้อยไป ต้องลองทำนะคะ แบบนี้เห็นไหม นี่ได้แล้ว ได้แล้วแป้ง นี่ เห็นไหมคะ ได้แป้งสี แล้วเดี๋ยวแหม่มก็จะทำเป็นอะไรอะ ทำเป็นก้อนๆไว้แบบนี้ เป็นก้อนๆ เดี๋ยวเวลาต้มนะก็ทำเป็นแบนๆ แต่นี่มันแฉะไปหน่อยนะ เดี๋ยวแหม่มจะใส่ แป้งเพิ่มอีกนิดนึง แล้วแหม่มก็จะนวด นี่แหม่มทำสีแดง เดี๋ยวไปดูตอนต้มกันนะคะ
ค่ะ ส่วน เนี่ยนะคะ น้ำตาลราดนะคะ ไม่มีอะไรเลยก็ น้ำตาล เกลือ งาขาว แล้วก็งาดำนะคะ ผสมให้เข้ากันเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ขนมถั่วแปบของแหม่มก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ